วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวเกมเต้นนะครับ ก็กล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ผมซื้อมาแบบสองคนนะครับ เล่นกับแฟนนะครับสองกันครับ ก็สนุกดีครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง ครับผม อ่า มันจะมีแผ่น driver มาให้นะครับ อันนี้ไว้ลงกับคอมนะครับ แต่ผม อ่าใช้กับ แอล ซี ดี ได้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อครับ ก็ต่อออกข้างหลังได้เลยครับ เนี่ยลากสายมาปุ๊บต่อได้เลยครับ ส่วนมันจะมี ยู เอส บี อีกเส้นหนึ่งครับ อันนี้ไว้ต่อกับคอมครับ พอลง driver ปุ๊บก็ต่อได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ อันนี้พอเราเปิดเครื่องมาเสร็จปุ๊บ มันจะมาให้เลือกว่าเป็นอ่า แอล ซี ดี หรือ ซี อาร์ ที ซี อาร์ ที ก็คือทีวีรุ่นเก่าครับ โอเค เดี๋ยวสาธิตหน่อยสิ น้องๆ อ่ะ เลือกเป็น แอล ซี ดี สิ อ่า โอ้ เพลงเบาไปนิดนึง เดี๋ยวเราเพิ่มเสียงไปหน่อยครับ อันนี้ลองดูซิมันมีเมนูอะไรบ้าง รู้สึกจะมีเกมนะครับ แล้วก็มีพวก เกมนี่ผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ ผมผมเน้นเต้นอย่างเดียวครับ เกมไม่มัน เต้นเต้นสนุกกว่าครับ เกมจะมีประมาณนี้ครับ คร่าวๆให้ดูครับ แต่ไม่ต้องสนใจครับ ดูเต้นดีกว่าครับ ไปเต้นดีกว่า เต้นเต้น ออกจากเมนูครับ มันจะต้องเหยียบที่แป้นอย่างเดียวครับ ข้างล่างนี่ครับ โอเค เพลงก็ไม่ได้ใหม่มาก แต่ว่าเรา add เพลงได้ครับ อย่างนี้มันจะมีโหมดให้เล่นนะครับ เล่นสองคนก็จะเลือกเป็นแปดนะครับ หรือถ้าแบบเล่นคนเดียวเลือกเป็น six button ก็ได้ครับ มันก็มันจะ control ประมาณหกปุ่มครับ แต่ผมแบบไม่เก่งมาก เอาแค่สี่ก็พอครับ แค่สี่ก็เหนื่อยแล้วครับ ก็เลือกเลเวล เอาง่ายแล้วกันครับ เล่นอยู่ที่บ้านนะครับ สนุกสนานกันไปครับ ใครมี แอล ซี ดี จอใหญ่ๆนี่ยิ่ง work เลยครับ อันนี้ก็เลือกไป ยิ่งจอใหญ่ต่อออกเครื่องคอมหรือว่า ลำโพงดีๆครับ อันนี้ add เพลงได้ครับ ผม add ใส่ไปแล้วครับ เรียบร้อยครับ อยู่ใน Memory Card ครับ สามารถไป add เพลงใน Memory ได้ครับ ใส่เข้าไปก๊อปไปผมก็ได้แล้วครับ เป็น เอ็ม พี สาม ครับ อันนี้เพลงก็อาจจะไม่ได้ใหม่มาก แต่ว่าผมเน้นเพลงที่แบบว่าเต้นบ่อยๆครับ อาจจะลองเต้นสักเพลงสิ เพลงอะไรก็ได้ ครับผมอันนี้ก็เล่นเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ โอเค อันนี้ผมรีวิวแค่นี้ละกันครับ เดี๋ยวให้น้องเขาเต้นสาธิตสักสองนิดๆหน่อยๆครับ โอ้โห เต้นใหญ่เลยครับ โอ้โห ครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมครับ ไปหาซื้อกันได้ครับ ไว้ออกกำลังกายดีครับผม เด็กๆก็เล่นได้ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ แก่ๆก็เล่นได้ครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ